คุณอาจจะคุ้นชินว่า Five Star มีแต่หนังผี
เพราะพวกเขาอ่ะอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา
ถ้ากูไม่ได้บวช ก็ไม่มีใครได้บวช
หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีบุตโตจะทักขิเน
แต่ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดโกงพลิกเกม GameChanger ไม่ใช่ หนัง ผีอย่างแน่นอน โกงพลิกเกมคือภาพยนตร์ที่จะพาคุณก้าวสู่โลกอีกใบที่หลายคนอาจไม่เคยเจอ จึงทำให้โกงพลิกเกมเป็นภาพยนตร์ที่เดือดสุด ปั่นสุดในรอบหลายปี ไม่ใช่แค่โลกในภาพยนตร์ที่ต่างออกไป การทำงานและการถ่ายทำเรื่องนี้ ทุกฝ่ายทุกหน้าที่ก็เปลี่ยนสุดเช่นกัน
ตอนช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องต่างคนต่างต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่อยากให้ช่วงเวลาที่มันต้องหยุดพักเนี่ยทำให้ทุกคนห่างหายจากสิ่งที่เราพยายามที่จะปลูกปั้นมาตั้งแต่ต้นได้ ก็เลยเราเฮ้ยงั้นลองให้ทุกคนอ่านบทในมุมมองของตัวเองมาก่อนงั้นเราเอาแค่เสียงของแต่ละคนมาตัดต่อ
รู้อยู่แล้วน่า เราชื่อตี
เออ เราชื่อจอยนะ
เราเป็นเจ้าของที่นี่ได้นะเว้ย
กูมาคิดดูแล้วนะ บอสไม่มีญาติ ไม่มีใครรู้ว่าบอสตายนอกจากพวกเรา ถ้าเราวางแผนดี
คิดอะไรกันอยู่วะ มันผิดไม่ใช่หรอ
นักแสดงนำก็เปลี่ยน อะไรที่ไม่คุ้นตาก็จะได้เห็นว่าทุกคนพลิกกันขนาดไหน
มันจะค่อนข้างที่จะ match กับสไตล์ของเสื้อผ้าก็จะสบายๆ รับลมทะเลเป็นแบบแก๊งวัยรุ่น ขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับ
ชอบใส่อะไรสบายๆแบบนี้ก็มีบ้างอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็มีเรื่องของทรงผม แล้วก็มีขอบตาที่เราเขียนเพิ่มด้วยนะฮะ แล้วก็มีแว่น แล้วก็มีการอมยิ้มด้วย ลูกอมเนี่ยต้องอมตลอดเวลาในการถ่ายทำ
จอยเนี่ยก็จะมีความเท่ๆแมนๆอยู่ประมาณนึงคือใส่เสื้อฮาวายมันจะมีพวกแบบซีนแบบแฟนซีอย่างพวกวิกสีชมพูอะไรแบบเนี้ยที่แบบมันก็มีความคอสเพลย์ประมาณนึงเนาะอะไรก็ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ
โหเสื้อผ้านี้คนละสไตล์เลยอย่างมีพระอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สไตล์ผมแล้ว
ผมไม่มีวันใส่เสื้อผ้าแบบนี้แน่นอน คือมันร้อนอ่ะไม่ใส่อ่ะคือมันร้อนอ่ะประเทศไทยอ่ะ
โลกของพวกเขากำลังจะเปลี่ยน และพลิกกว่าที่เคยเป็น ไปพร้อมกับสี่หนุ่มสุดห้าว กับหนึ่งสาวที่ไม่อ่อนต่อโลกเธอกล้าและบ้า เราจะไม่เกมกับเกมนี้แน่นอน โกงพลิกเกม 13 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์